3 2 1นายท่าน เฮ้ย บ้าตกอกตกใจหมด มีธุระอะไร บ่าวจะมาบอกว่าจะไปทำงานนะขอรับ ไสหัวไปเลย วางยองลง วางยองลงเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ขอรับนายท่านบ่าวไปทำงานขอรับบ่าวเป็นห่วงนายท่านกลัวไม่มีคนดูแลหาข้าวหาปลาหาน้ำเพราะฉะนั้นบ่าวจะเอานายท่านนั่งจักรยานไปด้วยกันขอรับ ไม่ ไม่เอายองไม่ไปจักรยานอันตราย วางยอง วางยองลงยองไม่ไป วางลงเออวางลง วางลงนะได้โปรดวางลงวางลงยองไม่ไปทำมาเป็นห่วงเป็นใยยองยองไม่อยากไปกับมันหรอกยองไม่ได้รักมันสักนิดอยู่บ้านคนเดียวสบายจะตายเดี๋ยวยองจะหากิจกรรมทำนะทุกคน มาดูกัน แล้วนี่ก็คือกิจกรรมของยองนะทุกคนทำอะไรก็ได้สนุกสนานวิ่งเล่นเลยอันดับแรกขอวิ่งเล่นให้มันสนุกสนานระบายอารมณ์ก่อน ไม่ได้วิ่งเล่นสนุกสนานแบบนี้มานานแล้วเอ้ย ชีวิตมีความสุขนางขี้ข้าไม่อยู่บ้านอายองอยู่คนเดียวนะ บ้านนี้เป็นของยองสนุกสนานวิ่งเล่น เอ้ยวิ่งแบบไม่มีเหนื่อยเลยเพราะมีความสุขมันไม่อยู่ ไม่มีใครด่ายอง เฮ้ยแล้วก่อนนะ คิดอะไรออกละเดี๋ยวหาวิธีการแก้แค้นมันดีกว่า นี่ไงทุกคน วันก่อนมันเอาไม้ตียองวันนี้เลยยองได้แก้แค้นแล้ว เอารองเท้ามันมาชำแหละซะเลยหมั่นไส้นักแหมวันนั้นตีไปได้ แค่ทำของตกนิดเดียว ยังไม่พอทุกคนนี่ไง ล้มถังขยะ เดี๋ยวมันกลับมาไม่มีอะไรทำให้มันมีงานเก็บกวาดซะหน่อย เทถังขยะออกเอาขวดมากัดเล่นดีกว่าสะใจเว้ย แต่งตัวสวยส่องกระจกแล้วออกไปพบหมาตัวผู้ เฮ้ยพี่ขา พี่ขา พี่ขา พี่ฝ้ายพี่สำลีพี่ขาลำยองอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ขามาคุยกับยองสิคะเนี่ย นายขี้ข้ามันไม่อยู่บ้านค่ะ ไม่มีใครเห็นนะเนี่ยโอ้ยยองอยู่บ้านคนเดียวพี่ขา หิวข้าวเหลือแอปเปิ้ลอยู่ชิ้นหนึ่ง ไอยองเก็บมากินนะ มันไม่มีอะไรกิน ไม่มีคนหาข้าวหาน้ำอะไรให้ยองกิน ยองหาอาหารกินเอง อะไรแม่ ไม่ต้องเอามา ของที่มันเตรียมไว้ไม่ต้องเอามา ยองไม่ได้รักมันยองไม่คิดถึงมันหรอก ยองมีของกินของยองแล้ว ยองมีของกินของยองแม่ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องเรียก ยองจะไม่กินของของมันเมื่อวานก่อนมันตียอง ยองหาของกินเองได้ ยองกินแอปเปิ้ลของยองแอปเปิ้ลชิ้นเดียวก็พอประทังชีวิตยองแล้ว เออมันไม่กลับมาจริงๆใช่ไหมแม่ ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับก็อย่ากลับ ยองอยู่ได้ ยอง strong ยองกินแอปเปิ้ลแต่มันเริ่มเศร้าแล้วเว้ย เอ้ย ไม่กลับก็อย่ากลับ หาอย่างอื่นกินนี่ไงไก่ ไก่ยอง ว่าแต่พลาสติกร้านนี้ยี่ห้ออะไรวะเหนียวชิบเป่งไงแทะมาต้องนานแล้วเคี้ยวไม่เข้า มันไม่อยากกลับก็อย่ากลับมา ยองไม่ได้คิดถึงมัน ไม่ได้รักมันเลยหมาอย่างยอง strong อยู่แล้ว ไม่อยากกลับก็อย่ากลับ ยองดูแลตัวเองได้ มันไม่กลับไปจริง ใช่ไหม จริงๆเหรอวะเฮ้ย ไม่กลับมาแน่นะ กินต่อ ไม่กลับก็อย่ากลับ นางขี้ข้ามันไม่รักยองแล้วมันทิ้งยอง ยองไม่สนใจมันหรอก ไม่ได้คิดถึงมันเลย ไม่คิดถึงมันเลยแม้แต่น้อย นี่อะไร ทำไมแม่เอาไปทำไม เอาตุ๊กตายองไปทำไม แล้วยองจะกินอะไร โอ้ยเซ็ง เฮ้ย เสร็จแล้ววะนายท่านเบากลับไปแล้วขอรับ เฮ้ย มาแล้วเหรอ นายท่านคิดถึงบ่าวหรือขอรับวิ่งมาหา เปล่าแค่วิ่งมาดูว่าครบสามซองหรือเปล่า เออเกาแรงๆเกาแรงๆตรงนั้นนะขี้เรื้อนกิจ นายท่านคิดถึงบ่าวไหมขอรับ เฮ้ย ใครจะไปคิดถึงอ่ะ ไม่มี แต่ว่าพรุ่งนี้เขาขอไปทำงานด้วยกันนะ